มาสิมาเกษตรศาสตร์มันไม่ใจ ไมตรี ร่วมใจรักสามัคคีกันชั่วฟ้า เขียวขจีดำรงองค์พิรุณนาคานั่นคือตราที่รักจริงยิ่งหัวใจ เกษตร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย
ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็พี่ก็เข้ามาร่วมกับพิธียินดีให้กับพี่บัณฑิตนะครับพี่รู้สึกดีใจมากๆเลยในระหว่างที่พี่เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยพี่รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บุคลากรที่นี่ใจดีมากๆเลยครับพี่อาจจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจกำลังมองหาที่กำลังศึกษาต่อเรียนเชิญที่นี่เลยนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนมอเกษตรนะคะสกลนครเป็นสถานที่ที่แนะนำเลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศของมหาวิทยาลัยดีมากค่ะใครที่ชอบความสงบแนะนำที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครนะคะมาเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
พี่ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับพี่ก็ชื่อพี่เบนนะครับจากการโรงแรมนะครับสาขาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวนะครับ สิ่งที่พี่ประทับใจในมหาลัยและสาขานี้นะครับน้องๆนั่นก็คืออาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ได้มาเจอกับประสบการณ์ แล้วก็การเรียนใหม่ๆ แล้วก็พบกับกิจกรรมมากมายในรั้วมหาลัยนะครับพี่ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจ๋านะคะ มาจากสาขาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวนะคะ ความภาคภูมิใจก็คือ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็อาจารย์นะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อแคนดี้นะคะกนิพาพลาอินความภาคภูมิใจของพวกเราก็คือการจบการศึกษาในครั้งนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆคณะอาจารย์นะคะทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจการฝ่าฟันอุปสรรคจนการจบการศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่วุ้นนะคะเรียนสาขาการจัดการโรงแรมค่ะความดีใจของพี่ในวันนี้นะคะคือการจบการศึกษาเช่นเดียวกันพร้อมกันกับเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะ เรียนสาขาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวค่ะ ความประทับใจของสาขานี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ทำให้เราจบไปพร้อมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ มาจากการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานแสดงความยินดีแก่บัณฑิตค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายรูปกับครอบครัวแล้วค่ะ <laughs> สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเรียนการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ มาสมัครที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครได้นะคะ เพราะว่า เรียนสนุก
มีได้ออกไป นอกพื้นที่ของมหาลัยด้วยค่ะ แล้วก็หลักสูตรตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ น้องๆรุ่นใหม่ตามยุคสมัยตามกาลเวลานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพราะเราเกษตรได้ช่วยชาติเอ่ย มาสิมาเกษตรศาสตร์มันไม่ใจ ไมตรี ร่วมใจรักสามัคคีกันชั่วฟ้า เขียวขจี ดำรง องค์พิรุณนาคา นั่นคือตราที่รักจริงยิ่งหัวใจ เกษตร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย เกษตร พร้อมใจ รักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นผลนำดำรงให้ชาติคงอยู่พัฒนาไปชั่วกาล เรียนและทำนำไทยให้วิไล ยืนน ตั้งสมานสามัคคีพี่น้องเอ๋ย แผ่นดินไทยไทยทำเกษตรนำทางประเทือง พี่น้องไทยรุ่งเรืองเปรมปรี เพิ่มพูนทรัพย์ในดินสิ่งที่ในน้ำทวี ใช้ความรู้ที่มีให้เกิดผล เหนื่อยกายใจทนเอาเกษตรเรายอมพลีตน ตรากตรำกรำแดดฝนทนไป ชาติไทยและคนไทยนั้นเจริญรุดหน้าไกล เพราะเราเกษตรได้ช่วยชาติเอ่ย มาสิมาเกษตรศาสตร์มันไม่ใจไมตรี ร่วมใจรักสามัคคีกันชั่วฟ้า เขียวขจีดำรงพงพิรุณนาคา นั่นคือตราที่รักจริงยิ่งหัวใจ เกษตร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย เกษตร พร้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นคนนำดำรงให้ชาติคงอยู่วัฒนาไปชั่วกาล เรียนและทำนำไทยให้วิไลยืนนาน ตั้งสมานสามัคคีพี่น้องเอ๋ย แผ่นดินไทยไทยทำเกษตรนำทางประเทือง พี่น้องไทยรุ่ง